สวัสดีครับ ผมชื่อนายวีระพล ครสิงห์ จะมาทำตัวอย่างที่อาจารย์มอบหมายนะครับ ข้อต่อดังรูปรับแรง F ซึ่งการทำกลับไปกลับมา 50 กิโลนิวตัน กอไก่ จงเขียนสมการที่แสดงถึงความต้านแรงของส่วนต่างๆทั้งหมด ขอไข่ จงหาขนาดต่างๆ โดยคิดให้ทุกส่วนของข้อต่อรับแรงได้เท่ากัน ให้ใช้ความต้านแรงดึงคากเป็นหลัก วัสดุทำจาก AISI C1020 นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะมาทำการแปลงค่า Strength Y นะครับ Strength Y คือ 48 H แปลงเสร็จก็จะได้331 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มาหาตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ 0.6 คูณ 331 ก็จะได้ 198.60 ตารางมิลลิเมตรนะครับ ต่อมาในโจทย์ให้มาว่ามันมีแรง 2 แรงดึงพร้อมกันนะครับ มันคือค่าความปลอดภัยก็อยู่ประมาณ N เท่ากับ 4 นะครับ แล้วก็มาหาแรงความเค้นดึงนะครับ Strength Tensile นะครับ ก็ 331 หาร 4 ก็จะเท่ากับ 82.75 ตารางนิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาก็มาหาความเค้นอัดนะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ได้ออกมา 100 ความเค้นเฉือนก็ประมาณนี้ครับ ตามมาก็จะได้ 49.65 นิวตันต่อตารางมิลลิเมตรนะครับ ต่อมาก็จะมาหา F นะครับ หา F สูตรมันนะครับ หา D หา D ของครับ สูตรมันก็ F ก็เท่ากับเนี่ยครับ สูตรนี้ก็จะได้เนี่ยครับ หา D ออกมา พอหา D ออกมาเสร็จนะครับ ก็จะมาหาแรง T นะครับ หา T หา T ก็ออกมาก็จะได้นี่ครับ ตามสูตรนี้นะครับ ตามสูตรนี้แล้วก็จะได้เนี่ยครับ 11.55 มิลลิเมตรนะครับ จากนั้นก็ มาหา D ต่อนะครับ โดยสมการนี้นะครับ A นะครับ พาย d กำลังสองส่วน 4 นะครับ ก็จะมาเนี่ยครับสมการนี้แทนค่าสมการ ก็จะได้ d ออกมาเป็น 54.70 มิลลิเมตรนะครับ ต่อมาก็มาหาจากเนี่ยครับ หาสมการเนี่ยครับ ก็จะได้เนี่ยออกมาครับ ออกมาครับผม แล้วก็ เนี่ยครับพอได้ C ออกมานะครับ C ออกมาก็จะมาหาแรง M นะครับ หา M ก็เนี่ยครับ ตามสมการนี้เลยครับ แทนค่าสมการ รวมๆนะครับ รวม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 มาก็จะได้ 50.64 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็มาหาแรง มาหา D ครับ D เล็กนะครับ D เล็กก็คือสมการนี้ครับ สมการนี้ก็จะได้เท่ากับ 50.65 นะครับ ต่อมาก็จะมาหาแรง D นะครับ แรง B ครับ แรง B ตามสมการเนี่ยครับ x เท่ากับเนี่ยครับ มาก็จะได้ 8.67 มิลลิเมตร แล้วก็มาหา A ครับ หา A ก็คือ A เท่ากับ B คูณ B นะครับ หาร 2 นะครับ ก็จะเท่ากับ A เท่ากับ 37.68 มิลลิเมตรนะครับ